มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับมากุเกงกิกันนะครับ มากุเกงกิเนี่ยจะมี2เฟส เฟสแรกคือเลือด 100% จนถึง 75 ถ้าหลังจาก 75 เนี่ยก็จะเป็นเฟสที่ 2 ระหว่างนี้คุณสามารถจะตียังไงก็ได้ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ห่างจากมากุมากจนเกินไป มากุก็จะไม่แว้นหนีคุณนะครับ เพราะงั้นเลือดช่วงแรก คุณเคลียร์ได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะเคลียร์เลือด ช่วงแรกก่อน น่าจะใกล้ละ พอมันใช้ท่านี้หมายถึงเฟสแรกหมดแล้วนะครับ ระหว่างนี้ไม่ว่าคุณจะตีเท่าไหร่เลือดมันก็จะไม่ลดนะ อันนี้ถ้าคุณไม่อยากให้มันแว้นหนี คุณอยู่ใกล้ๆมันไว้ แล้วก็ไม่ตีมัน นะครับ ไม่ตีมัน แต่ถ้าคุณอยากให้มันถอยหลัง ตีมันครับ ตีมันเข้าไป มันจะถอยหลัง นี่คือเขาเรียก โค้ดที่เขียนเอาไว้สำหรับมากุ แต่ถ้าคุณตีมันจังหวะนี้ 50-50 มันจะถอยมาข้างหน้า มันจะพุ่งมาหาคุณนั่นแหละ จังหวะนี้ถ้าสมมุติอยู่ในจังหวะที่ต่อเนื่องนะครับ มาดูกันใหม่สักรอบหนึ่งเนาะ คราวนี้มาดูจังหวะที่ดีที่สุด ที่เราจะจัดการกับมากุนะ จังหวะที่ดีที่สุดก็คือเฟสแรก คุณโจมตียังไงก็ได้ เคลียร์เลือดให้หมดก่อน ให้มันผ่าน 25% ให้ได้นะครับ เคลียร์ไปเลยจะ set up ยังไงก็ได้ ใกล้ละใกล้ 20 25 ละโอเค ไม่ว่ามันใช้ท่าอะไรอยู่ก็ตาม ถ้าถึง 25 มันจะเปลี่ยนมาเป็นท่านี้เลยนะครับ จังหวะต่อมาคุณวัดดวงกับมันเลย ถ้ามันไม่ถอยไม่เป็นไร ตีมันตรงนี้ครับ มันจะถอยไปข้างหลัง พอมันถอยไปข้างหลังเนี่ย จังหวะนี้ก็คือ คุณสามารถโจมตีได้พักหนึ่งเลย มันจะไม่ไปไหนนะครับ แต่ระหว่างนี้คุณหยุดรอสัก2 วิให้มันตั้งท่าก่อน แล้วคราวนี้คุณสามารถที่จะใช้อะไรก็ได้ มันจะไม่หนีนะครับ จังหวะต่อมา ถ้าเป็นไปได้ก็คือโจมตีไปเรื่อยๆนะครับ แต่อย่าทิ้ง ulti off field ไว้นะ จะทิ้งไว้ก็ต่อเมื่อมันชาร์จดาบ โอเค ตรงนี้คุณสามารถทิ้ง off field ได้ถ้าคุณจะทิ้งนะ แต่นี่คือผมไม่ได้ทิ้งนะ อันนี้ถ้าโจมตีมันมันจะพุ่งไปข้างหลังหรือไม่ก็ข้างหน้านะครับ ถ้านิ่งไปสักพักหนึ่งเนี่ย จังหวะนี้คุณจะว่ามันจะไม่หนีละ เนี่ย พอมันจะลุกขึ้นให้หยุดนะครับ แต่อันนี้ผมทิ้ง ulti ไว้แล้วนะ มันก็มีโอกาสหนีได้เห็นไหม พยายามอย่าให้มันติดหลังชิดมุมไปเลย ถ้ามันติดหลังชิดมุมไปเลยเนี่ย ก็คือ โอกาสที่มันจะพุ่งมาข้างหน้าจะเยอะมากนะครับ หรือไม่ก็ 50-50 ก็คือมันจะไม่ทำอะไร ถ้าคุณไม่อยากให้มันหนีก็รอสักพักหนึ่งให้มันตั้งท่าฮะพอมันตั้งท่าเสร็จคราวนี้คุณจะจัดการอะไรก็ได้ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดี เพราะว่ามันฟันสี่จังหวะเนี่ย คือมันเสียเวลาค่อนข้างเยอะก่อนที่จะมายืนตั้งท่า idle พอตั้งท่า idle เสร็จ จังหวะนี้ก็คือว่าคุณสามารถโจมตีได้เลยนะ อันนี้เตรียมแวนละ เพราะว่าเราทิ้ง ulti off field ไว้ อันนี้คือผมโชคดี โชคดีคือ50มันไม่ออกมาใน การแว้นเนาะอันนี้หยุดก่อนให้มันตั้งท่าก่อนโอเค พอมันตั้งท่าเสร็จ คุณก็จะมีจังหวะโจมตีละ ถ้าคุณโจมตีจังหวะที่มัน idle นะครับมันจะมีโอกาสที่จะหนี สมมุติคุณไม่อยากให้มันหนีละคุณก็นิ่งรอสักพักหนึ่ง ใส่ฟ้าหมดกันโอเค แล้วคุณก็ set up ท่าของคุณไปเลยจะทำอะไรก็ทำถ้าจังหวะนี้ อยู่ในระหว่าง set up ก็ตีไปเลยครับ50-50ก็วัดดวงอ่ะคิดซะว่าเปิดกาชา อ่ะตรงนี้ถ้าไม่อยากให้มันหนี ก็นิ่งครับ โอเคนั่นแหละ
Illusion shattered.
จังหวะนี้เหมือนกัน ผมไม่อยากให้มันหนีนะ โอเคจังหวะนี้เราค่อยตี พอมันตั้งท่าเราค่อยตีอ่ะคราวนี้ผมไม่สนใจละ ไม่สนใจแล้วนะตีเลยจะหนีก็หนีนะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะมาลองดูกันอีกทีว่าทริคนี้ใช้ได้จริงหรือเปล่านะ โอเค เริ่มอีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้เราจะ set up ยังไงให้มันดีต่อเรา คือ set up เนี่ย บอกเลยว่ามันไม่ได้เร็วนะขึ้นนะครับแต่คุณเข้าใจมันคุณก็จะรู้ว่าจังหวะไหนที่มัน ควรจะทำให้มันอยู่กับที่หรือจังหวะไหนที่ควรจะทำให้มันหนีนะครับ ถ้าคุณวางแผนได้ถูกเนี่ยมันก็จะทำให้ทีมของคุณเคลียร์ด่านนี้ได้เร็วขึ้นแล้วก็เจ็บตัวได้น้อยลง แบบตอนนี้ถ้าเป็นผมผมจะตีไปเลยเพราะว่ามันอยู่ phase แรกเนาะเราไม่ต้องสนใจอยู่แล้ว phase แรกตีไปเถอะครับ ยังไงมันก็ไม่หนีเราอยู่แล้วนะ phase แรกเนี่ย
Rain outlines your fate.
โอเคพอเข้า phase 2คุณมีทางเลือกแล้ว เป็นผมว่าตีไปเลยครับเพราะว่าจังหวะนี้แต่เราไม่วาง off field ulti นะ เนี่ยอันนี้คือผมโชคดี ผมโชคดีนะ อ่ะ ผมก็ตีไปต่อเนี่ยแหละเพราะถ้าสมมุติว่ามันหนีมันก็จะถอยไปข้างหลังนะครับ จังหวะนี้แหละ แล้วจังหวะนี้ที่ควรทำก็คือนิ่งสักพักหนึ่งนะครับ รอสักพักหนึ่งเอาติดสายฟ้าไม่รู้จะสวนไหมอ่ะพอมันตั้งท่าแล้วเราค่อยลุยต่อ นะครับจังหวะนี้ก็ควรนิ่งอีกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคพอมันตั้งท่าเสร็จเราลุยต่อ อันนี้คือทริคนะครับ อันนี้ถ้าไปตีมันต่อมันจะพุ่งมาหาเรานะโอเค ตั้งท่าก่อน ปึ๊บ แล้วก็เนี่ยถ้ามันยังไม่ยืนก็อัดเลยฮะพอมันเริ่มยืนเราค่อยเตรียมพร้อม โอเคผม set up โอเค จังหวะนี้อาจจะเร็วไปอ่ะได้โชคดี นี้ set up เลยเพราะว่ามันจะเสียเวลาประมาณ2 วิตีไปเถอะมันจะแว้นก็แว้นไปครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้คือหลักการนะครับเทคนิค แต่อันนี้คือผมไม่ได้กะมาว่ามันทำเร็วนะผมมาทำให้ดู อ่ะรอก่อนแป๊บหนึ่งโอเค พอ set up เสร็จก็จัดไปเลยครับจังหวะนี้นานแน่นอนตายก่อนแน่ๆ โอเค อ่ะประมาณนี้เนาะที่เหลือก็ต้องไปฝึกวิธีการเล่นดูถ้าใครเล่นอายากะ burst trick นี้จะช่วยคุณได้เยอะมาก หวังว่ามันจะช่วยคุณได้นะครับ